ผมอยากจะกราบเรียนถามท่านเสรีพิสุทธิ์ถาม ท่านเสรีว่า จุดจบของทหาร ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นผู้อาวุโส ท่านเห็นมาเยอะ ว่ามันจะจบลงแบบไหนอย่างไร จอมพลป.ก็ไปตายที่ญี่ปุ่นจอมพลสฤษดิ์ถูกยึดทรัพย์จอมพลถนอมถูกประชาชนขับไล่ พลเอกสุจินดาก็ถูกประชาชนขับไล่ คนสุดท้ายก็คือคุณประยุทธ์นี่แหละครับ ถามท่านเสรีว่าแล้วจะ ไม่ให้ทหารในฐานะที่ท่านเรียนเตรียมทหารพวกเหล่านี้มาเนี่ย ท่านจะมีทางป้องกันพวกเหล่านี้มายึดอำนาจได้อย่างไร
ระหว่างรอบเดี๋ยวให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตอบสั้นๆนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคำถามเจาะจงแล้วที่เหลืออาจจะให้ท่านอื่นคนข้างล่างได้ถามรวมๆกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำถามฝากเรื่อยๆแล้วจะตอบกันไม่ทันนะครับขอเชิญครับ ขอเชิญครับคำถามที่ถามเฉพาะเจาะจงเมื่อสักครู่นี้ครับขอเชิญตอบเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ตอบคำถามคุณวรชัยนะครับ สั้นๆเวลาจำกัดก็คือว่า ถ้าเรายังเป็นพรรคฝ่ายค้านอย่างนี้ฮะเราทำอะไรไม่ได้หรอก นะถ้าจะทำได้ก็คือพวกท่านทั้งหลายต้องสนับสนุนลงคะแนนเลือกตั้งให้พรรคฝ่ายค้านนะนำมาจัดรัฐบาลเป็นรัฐบาลให้ได้นะฮะ ถึงจะทำได้ แล้วท่านต้องคิดว่า ใครจะสู้กับทหารได้ นะครับ ใครจะสู้กับทหารได้เวลาท่านเลือกต้องคิดด้วย นะครับไม่ใช่ในหมูในหมากาไก่อะไรเงี้ยสู้ไม่ได้หรอก นะฮะท่านต้องคิดนะครับว่าใครจะสู้กับทหารรบกับทหารได้ นะฮะเพราะฉะนั้น พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยนะครับในแนวคิดในเรื่อง นโยบายต่างๆเหล่านี้มากมายนะครับ เพราะว่าเราถือว่า ทหารเนี่ยคือปัญหาของประเทศ นะฮะ แต่ก่อนเนี่ยโรงเรียนนรจุลจอมเกล้าอยู่ที่ถนนราชดำเนิน เวลาเดินไปเรียนนะครับที่กองการศึกษา รถมันติด เลยต้องย้ายหาที่ย้ายไป ย้ายไปไหนฮะ ย้ายไปนครนายก ถามว่าทำไมท่านรู้ไหมทหารถึงย้ายโรงเรียนนรจุลจอมเกล้าไป จังหวัดนครนายกทำไมไม่ไปแม่ฮ่องสอนอุดรขอนแก่นหรือไปอยู่ยะลานะ เพราะชื่อมันบอกนี่นครนายก นะครับกูจะต้องเป็นนายกให้ได้และกูจะต้องปลูกฝังพวกมึงให้เป็นนายกนะครับแล้วเป็นนายกยังไง เลือกตั้งทหารก็ไม่ได้หรอก ทหารเคยชนะเลือกตั้งอะไรไหม นะครับเลือกไม่ได้ ครั้งนี้ประยุทธ์มีคนโกงทั้งหลายยังแพ้พรรคเพื่อไทยเลยนะครับ แล้วก็โกงต่อจะได้เป็นนายกระดับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกตั้งทีไรก็ทหารไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นทหารอยากจะเป็นนายกได้อย่างเดียวก็คือต้องปฏิวัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การยึดอำนาจมันจะยังไม่จบไปหรอกนะครับเพราะมันคิดอยู่ว่ามันจะต้องเป็นใหญ่ให้ได้จะต้องยึดอำนาจให้ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องหาคนที่ปราบทหารได้นะครับมาจัดการกับทหารนะครับแต่การแรกเลือกพวกเราไปก่อนนะฮะ นะสำหรับนโยบายของพรรคเสรีไทยมีอยู่มากมายนะครับ นะเช่นปรับปรุงพระราชบัญญัติบริหารราชการกลาโหมเข้าใหม่ นะครับจะได้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ย้ายค่ายทหารออกนอกกรุงเทพมหานครทหารบกไปอยู่ลพบุรีทหารเรือไปสัตหีบนะครับทหารอากาศไปตาคลีเอาพื้นที่มาปรับปรุงพัฒนาให้พี่น้องประชาชนนะได้อีกมากมายเลยหรือแม้จะตัดแม่น้ำเจ้าพระยาในอีกสายยังได้เลยที่ทหารเยอะเหลือเกินนะครับ นะการเกณฑ์ทหารยกเลิกให้เป็นเรื่องสมัครใจนะครับใครอยากเป็นทหารมาให้ทุนเงินเดือนเข้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
จริงเรามีนโยบายมากเพียงแต่ว่า ตอนนี้เห็นพรรคเสรีไทยเนี่ยนิ่งอยู่ แหม10 เสียงจะไปทำอะไรมากนะครับ อะไรก็แพ้เขาในสภา ใช่ไหมเขาจะแก้นู่นแก้นี่ เราก็ช่างมัน พอรู้แล้วรู้อยู่ล่วงหน้าแล้วว่า ยกมือไปต่อต้านไปมันก็แพ้นะครับเราขอจังหวะเลือกตั้งใหม่ดีกว่า
ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้พวกเรานะครับ นะคำถามที่มาผมจะจัดการให้เด็ดขาดนะครับไม่มีปัญหาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอเชิญท่านถัดไป